อายุอ่อนแก่กว่ากัน5 ปีนะครับคู่นี้ ประเภทหนังบูครับดูครับออกมาก็ใส่เลยครับ
ทรงผมทรงเดียวกันกับอดีตแชมป์โลกสตรอเวทนะครับโรสนามายูนัสนะครับฟาเรบรูแคทเธอรีน โอ้แต่ว่าดู
แม่สะอาดสะอ้านดีครับแล้วศีรษะสวยมากครับแม่ต้องระวังครับสาวสิงห์ปักศอกเข้าไป
แข้งขวามาแล้วครับสาวสิงห์ ฟันศอก วันนี้ชิงบุกตะลุยเดินก่อนเลยครับสาวสิงห์ ไม่ให้ฟาเรบรูแคทเธอรีนตั้งตัว เกี่ยววงในตี
เจโสรถมือสองในสิงห์บุรีครับ คุณแม่นี่ไม่ได้เป็นนักมวยนะครับ โอ้โหตั้งศอกเข้าไปตั้งศอกเข้าไปครับสาวสิงห์ แทงซ้าย
เข่าลอยเข้าไปครับเข่าขวาปักศอกเข้าไปอีกเกียร์
แม่ดูจะคึกคักเป็นพิเศษครับไฟนี้ของสาวสิงห์ เอาโดนหมัดเหมือนกันครับ นี่กลับมาเป็นภาคที่2ครับ ภาคแรกนั้นถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ไปมีครอบครัวนะครับ ทั้งสามีแล้วก็ภรรยาแขวนแองเกิลเรียบร้อยครับ
โอ้โหดูครับโหนเตะแข้งขวา ฟาเล
หมัดหน้าหมัดหลังของทั้งคู่ ต่อยมวยนี่ต้องมีลูกปรุงแต่งนะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งๆครับดูครับ ฉายได้ต้องฉายครับจบแล้วก็เป็นเพื่อนกัน โอ้โหเตะเนียนตาเหลือเกินครับ
ลุกขึ้นมาได้ไปต่อครับสาวสิงห์ครับ พยายามจะขวามาเล่นวงในแม่ฟาเรลบุ๊คแคทเธอรีนชิงตีก่อนเลยครับงัดศอก โอ้ลูกนี้โตได้สวยครับ เข้ามางัดอัปเปอร์คัต โอ้บริเวณใต้ตาซ้ายเหมือนว่าจะมีรอยบวมๆขึ้นมาแล้วครับฟาเรลบลูคแคทเธอรีน ดูการออกอาวุธของแต่ละฝ่ายครับ
มาแล้วดูแฟนมวยครับ นาทีนั้นเนี่ยโอ้โห
โอ้โหยิ่งมากยกยิ่งสนุกครับคู่นี้
ครับลุ้นกันต่อครับคุณมารุต
แลกอาวุธกันตลอดครับแม้ว่าจะเป็นมวยหญิง
แม่แคทเธอรีนบูก็สู้ดีเหลือเกินครับ
โอ้โหไต่ขวาแต่ละทีเสียงดังสนั่นนะครับสาวสิงห์
หยุดครับเกมการต่อสู้บนสังเวียนเลือด ไม่ได้ก็ต้องไม่เสียวางขวาแล้วพับกำแพงไว้ ดู FC ของสาวสิงห์ครับหลังบมแดง
โอ้โห
มีทุกเพศทุกวัยครับ ลูกเด็กเล็กแดงยันสุภาพบุรุษครับนี่ครับ ขนมาจากสิงห์บุรีเลยครับไฟนั้น โอ้โห แคทเธอรีนก็ไม่มีกลัวครับดูครับ
ฟาเรบุคแคทเธอรีน โอ้โหลูกนี้ครับคนละเข่า สวนกันไปสวนกันมาครับฟันศอกเข้าไปเต็มๆวางแข้งซ้ายคืนเหมือนกันครับ แหม่เหมือนจะยุบนะครับสาวสิงห์ครับโดนเข้าไปเยอะๆครับ เหมือนจะมี โรยๆลงไปครับ
แต่ว่าแข้งยังทำงานได้ดีครับสาวสิงห์
และออกเสมอกันครับ